สวัสดีครับ สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 เดือน 1 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับ ช่วงเวลา 10 นาฬิกา 11 ถึง 11 นาฬิกา 11 เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาดูที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม ครับสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย